เป็นไงบ้างน้องไฟนี้
ครับผมเร่งไม่ขึ้นครับ
แรงไม่ขึ้น
ครับ ไม่ได้ต่อยกลางวันนานครับ
อืม
เร่งไม่ขึ้น
แล้วเราเคยต่อยกลางวันมาก่อนไหม
ไป ปีที่แล้วครับ
ปีที่แล้ว แล้วช่องเจ็ดนี่เคยมาต่อยไหมยังไม่เคยเคยมา
เคยครับ
เข้ามาเป็นไงบ้างไฟนี้
อ้น ผมเร่งไม่ขึ้นเองครับ
ยังไม่ขึ้นเองนะ
ครับ
จริงแล้วเขาต่อยเนี่ยเราเรารู้สึกว่ามันยากเพราะอะไร อาวุธที่ทำให้เราหนักใจของเขาอ่ะ
จุกจิกครับ
เออ
ครับ
มันเหมือนเขาเขาใช้เหลี่ยมนะล้มบ่อยอืม
ใช่ครับ ว่าพลาดไปว่าพลาดกลางยกสี่ครับ
อืม คิดว่าอยากมี rematch ไหม
ได้ครับ
ได้นะ
ครับ
ไฟนี้ก็คือพลาดอย่างที่เราว่าไปนะ
ใช่ครับ
ถ้าเตรียมตัวมาดีสภาพดีๆนี่ก็ยังยังน่าจะ
ได้ครับ
น่าจะได้นะ มาพูดถึง เอฟ ซี หน่อยพูดถึง
ขอโทษ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้เต็มที่นะครับขอโทษนะครับที่เราผิดหวังครับ
โอเคครับ
ต่อยป่ะ
ทุกเดือนนี้
อยากจะต่อยทุกเดือนเลย อ่าก็ต้องบอกใครฝากบอกใคร
ก็ฝากบอกฝากเชิญนะครับ
อ่า
มาหารายการนี้
บอกบ่อยๆตอนนี้ได้กลับมา
ร่างกายเริ่ม
ร่างกายเริ่มดีแล้ว
ครับผม
ล่ะ จะตั้งใจให้เต็มที่แล้วน้ำหนักอะน้ำหนัก
น้ำหนักก็ร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าได้หมด
อ๋อได้หมดนะอยากจะต่อยทุกเดือนนะ
ครับผม
ฝากบอกฝากตัวแล้วกันอยากจะต่อยกับใครเล็งๆไว้ป่ะ
วันนี้ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ละอ่าเอามีอะไรฝากบอกแฟนๆไหม
ก็วันนี้ทำเต็มที่ดีที่สุดแล้วครับ
อืม
ฝากติดตามต่อไปครับผม
โอเค